เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันกำลังสองหรือเรื่องของสมการพาราโบลาเนาะ สมการพาราโบลาเนี่ย มันจะมีรูปสมการก็คือ y เท่ากับ a x ลบ h กำลังสองบวก k สมัยนี้ยากเนาะ นึกว่าสอบเลขเพิ่มเติมอยู่ ก็คืออันเนี้ยลบ1 0ใช่ไหม คือสมการพาราโบลาจะอยู่ตรงกลาง h อ่ะ อันนี้มันจะเป็นค่า hk นะจุดยอดอะโดยที่ h อะจะอยู่ตรงกลาง ระหว่าง2จุดตัดแกน x นะ ก็คือค่า x ของ h อะก็คืออันนี้เรารู้ว่าลบ1ใช่ไหม อันนี้ก็คือ3มันอยู่ระหว่าง2จุดตัดแกน x ก็คือเราอะเอาลบ1บวก3หาร2ก็คือ h อะก็จะได้2หาร2ได้เท่ากัน1เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วค่า h เท่ากัน1เราเหลือหาค่า k เรารู้แล้วว่า ค่าเนี้ย จุดต่างๆเนี้ยมันผ่านจุด04อันนี้ก็คือจุด30แล้วก็จุดลบ0ลบ10เราเลือกแทนจุดไหนก็ได้ที่เราคิดว่าคิดเลขง่าย เพื่อที่จะหาค่า k นะเราก็เริ่มจากการแทนค่า04ลงในสมการพาราโบลาข้างบน แต่ก่อนอื่นก็คือเราแทนค่า h ก่อนก็คือ y เท่ากับ a x ลบ1กำลัง2บวก k ตอนนี้สมการที่เราจะแทนค่าเป็นตั้งต้นก็คือสมการนี้ เรารู้ว่า y เท่ากับ4แล้วก็ a เรายังไม่รู้ค่า a เรารู้ ค่า x เท่ากับ0แล้วก็ลบ1กำลัง2บวก k ก็จะได้4เท่ากับ a บวก k แล้วก็ตอบอันนี้เราให้เป็นสมการที่1แล้วก็แทนค่า30ลงในสมการ สีเขียวข้างบนเนาะก็คือ อันนี้ y เป็น0 a ไม่รู้ x มีค่าเท่ากับ3ลบ1 3ลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก k จะได้ 4a บวก k เท่ากับ0เป็นสมการที่2เราก็จะมาคิดเลขกันต่อเนาะเราก็เอาสมการที่2ลบสมการที่1ก็จะได้0ลบ4เท่ากับ 4a ลบ a ส่วน k หายไปเพราะเป็น k ลบ k ก็จะได้ลบ4เท่ากับ 3a a เท่ากับลบ4ส่วน3 แล้วเราก็เอาแทนค่า a เนี่ย กลับไปในสมการที่ 1 ก็จะได้ 4 ลบ4ส่วน3บวก k k <coughs> k เท่ากับ4บวก4ส่วน3ได้12บวก4เท่ากับ16ส่วน3ดังนั้น ค่าสูงสุดอะ หรือก็คือ k เนี่ย เขาบอกว่ามันคือค่า w มีค่าเท่ากับ16ส่วน3แต่ว่า โจทย์อะต้องการรู้ 3w ก็คือ16ส่วน3คูณ3ก็คือตัดทิ้งก็คือมีค่าเท่ากับ16เพราะฉะนั้นข้อ 22 เนี่ยตอบ16